Music Arms
สวัสดีครับ ผมโน่ Music Arms นะครับผมครับผมวันนี้ผมมีเอฟเฟกต์มานำเสนอนะครับผมเป็นเอฟเฟคมัลตินะครับรุ่นเล็กแต่ว่าเสียงไม่เล็กเลยนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็น Boss นะครับของ Boss ตัวนี้รุ่นชื่อรุ่นว่า BOSS GT-1 นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์มาใหม่เลยนะครับผม ตัวนี้จุดเด่นก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันง่ายๆคร่าวๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ คือ นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูสเปคกันเลยนะครับ Boss GT-1 นะครับผมตัวนี้ ก็รูปร่างนะครับ ก็กระทัดรัดนะครับ แต่ว่าดูแข็งแรงนะครับ เป็นเหล็กแล้วก็มีพลาสติกบนนิดหน่อย นะครับ หน้าตาสีแสงสีไฟค่อนข้างที่จะสดใสเลยนะครับผม ส่วนรูปร่างหน้าตาปุ่มเปิ่มอะไรพวกนี้ดูไม่ยากนะครับ ใช้งานไม่ยาก นะครับ ตัวนี้จะมี preset เสียง 99 นะครับ แล้วก็ Wood User อะไรก็อีก 99 ก็เท่ากับ 198 เสียง ที่มีมาให้นะครับผม ตัวนี้ที่ผมบอกว่าเสียงไม่เล็กเนี่ย เพราะว่า เจ้าตัว GT1 เนี่ยก็เสียงเนี่ยก็คือเหมือนเพื่อนๆได้เล่นเสียงของ GT 100 เลยทีเดียวนะครับผมในตัวแค่เนี้ยแล้วก็ในราคาที่บอกเลยว่าไม่แพง ผมพูดได้เลยนะครับว่าไม่แพงตัวนี้นะครับ แต่คุณภาพเสียงเนี่ยก็คือ GT 100 เด๊ะๆเลย ทีนี้ เรามาดูว่า มัน มีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ก็จะมีปุ่มเป็น Bank up Bank down นะครับเป็น Bank up Bank down ก็คือขึ้นลงนะครับ มีปุ่ม Control นะครับ เป็น CDL Control นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มแยกตรงนี้พิเศษเลยนะครับ เพื่อให้ใช้งานง่ายก็จะมีเป็นปุ่มก็คือเป็นเอฟเฟกไล่เรียงกันมาเลยครับ ก็จะเป็นพวก คอมเป็น Overdrive Distortion นะครับ เป็นพวกเอฟเฟกต่าง preamp นะครับ เป็นเอฟเฟก modulation นะครับผม แล้วก็เป็นพวก delay reverb นะครับผม พวกนี้ ก็สามารถเลือกใช้คือการกดได้เลยนะครับ คือกดมันได้เลยตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ผมกด ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะ ไฟไม่ขึ้นนะครับ ถ้ากดคือจะขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็จะมี knob ตรงนี้เป็นพวก control volume นะครับ เป็น control volume อีกทีนะฮะ แล้วก็จะเป็น control พวก เอฟเฟกที่เราใช้อยู่ใน channel นั้นๆนะครับ ทีนี้ มันจะมีเสียงให้มาครับ เดี๋ยวผมลองกดดูอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยมีพวก high gain มีค่อนข้างเยอะครับ เสียงที่เขาจำลองมาให้แล้วนะครับ power metal อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่กดเราก็สามารถเลื่อนที่ตรงนี้ก็ได้ครับ หมุนเอาก็ได้ นะครับผมหมุนเอาก็ได้ อย่างนี้นะครับ เราก็คือมันมีหลายแบบนะครับ ทีนี้ โอเคเดี๋ยวผมลองเลือก ครับ ทีนี้นอกจากนี้ก็จะมีเป็นปุ่มpedal ตรงนี้ นะครับ เป็น foot volume เป็น wah เป็นอะไรอย่างนี้ก็เลือกอยู่ที่เราเซตแล้วก็เลือกฟังก์ชันเสียงของมันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเริ่มจากฟังก์ชันง่ายๆก่อนละกันนะครับ ตัวนี้มี tuner ให้ด้วยเนาะ กดคู่กัน โอเค เดี๋ยวผมลองกดคู่กัน นี่ครับ tuner ก็ขึ้นแล้ว เราก็ลองตั้งสายได้ปกติ อันนี้ tuner ผมก็ชอบนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะ ดูง่ายนะครับ ดูไม่ยากเลย ครับ A นะครับ ตรงก็คือไฟจะอยู่ตรงกลางนะฮะ เหวี่ยงไปซ้ายไปขวา ไปซ้ายไปขวาก็คือมันยังไม่เสถียรตรง หรือจะดูหน้าจอก็ได้นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ว่าตรงไม่ตรง อย่างนี้ครับ ตรง โอเค ใช้เสร็จก็ กดออกไปเลยนะครับผม แล้วก็จะมี looper ด้วยนะครับ ตัวนี้ loop ได้ถึง 32 วินะครับ ก็น่าจะเพียงพอนะครับ ก็ได้นานอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็วิธีการก็คือกดไปพร้อมกันเหมือนกันนะครับ กดไปพร้อมกันปุ๊บ มันก็จะขึ้น on loop ตรงนี้นะครับผม ทีนี้เราก็กดปุ่มนี้ อีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะเล่นนะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็มันจะ play นะครับ ถ้ากด2ทีปุ๊บ ก็คือหยุดแล้วก็ stop นะครับเมื่อเราออกแล้วก็กดตรงนี้ คู่กันก็คือ off ออกมาจากการเล่น looper นะครับ แล้วก็ตัวเจ้า Boss GT-1 เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถ ทำงานกับร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ โดยการดาวน์โหลด เสียงของ Boss เองนะครับ เป็นตัว driver ใช้งานร่วมกับ Mac แล้วก็ PC ได้นะครับ ปกตินะครับ ก็โหลดเสียงในนั้นมา เล่นเพิ่มเติมได้นะครับทำงานร่วมกันอัดเสียงก็ได้นะครับผมจะลอง test เสียงกันคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะมาก เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็น เสียง clean เสียงอะไรพวกนี้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเป็นเสียง clean ตัวนี้ดูนะครับ Natural Clean นะครับ เดี๋ยวลองดู จะสังเกตว่าผมเลือก channel เนี่ย ให้ดูสังเกตที่ไฟนะครับ ไฟก็จะขึ้นว่า เสียงที่เราเลือกเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ข้างในนี้อะไรบ้าง เช่นผม มันจะมี delay นะครับ มันจะมี delay เข้ามา เพราะว่ามันมี delay อยู่ เพื่อนๆไม่อยากจะเอา delay ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยที่ผมบอกว่าข้อดีของมันตรงนี้นะครับ เราก็กดออก ก็ไม่มี delay แล้ว ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ และปุ่ม control เนี่ยในแต่ละช่องเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นแล้วเรากดดูนะครับ ปึ๊บ มันสามารถ อันนี้ที่เขาเซตไว้เนี่ยเขาจะเซตตัวเป็นคอรัสขึ้นมานะครับ ก็เวลาเล่นเสียง clean เรากดตัวนี้ปุ๊บ เหมือนเป็นการดันคอรัสขึ้นมา ครับผม จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในแต่ละเอฟเฟกต์ นะครับ อย่างเช่น เราสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่นผม กดตรง preamp นะครับ สมมุติถ้าเกิดผมกดค้างลงไปปุ๊บ มันก็จะทำให้เรา เซตตรงนี้ได้เลยนะครับ ค่าต่างๆในนี้นะครับ เวลาเรา อันนี้ set gain นะครับ อันนี้เป็นเลือก preamp มันจะขึ้น preamp อย่างเงี้ย เช่น เดี๋ยวผมลอง เป็นคันขึ้นมาก็ได้ รวมเสียงแตกเลยก็ได้นะครับ คือเราสามารถเปลี่ยน preamp ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เรากดค้างแล้วสามารถ ไม่ว่าเราจะเล่น channel ไหนนะครับ เราก็สามารถ set up ได้เลย ตรงนี้ก็คือ ถือว่าง่ายแล้วที่หน้าตานะครับ เพื่อนๆลองดูนะฮะ มันมาจาก GT 100 เดะเลยนี่ผมบอกเลยนะมันมาจาก GT 100 เดะเลยนะครับเนี่ย หน้าตานี้แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ กด enter เข้าไปก็จะเป็นย่อยเข้าไปอีก นะครับ ย่อยขึ้นมาอีกก็ปรับเบสกลางแหลมนี่อีก อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราปรับอะไรทุกอย่างได้แล้วเนี่ย นะอันนี้ก็ปรับ presence ได้อีกนะครับ อันเนี้ยเรากดเข้าไปได้เรื่อยๆเลย เนี่ยก็กระวนกลับมาเป็นเพจ เมื่อเราปรับได้แล้วเนี่ยครับ เราก็สามารถมันจะมีปุ่มให้ save ตรงนี้เห็นไหมฮะ เชื่อมมาอย่างนี้ปุ๊บไว้ตรงนี้ ก็คือหมายความว่ากดคู่กันนะผมจะกดคู่กัน จะขึ้น save นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็กด enter นะครับ การทำงานคำของปุ่มต่างๆ นี่ก็คล้ายๆคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้คำว่า enter อะไรอย่างนี้ ก็กดลงไปเลยครับ กดลงไป กด enter ไปเรื่อยๆ กดลงไปเลยครับ exclusive เรียบร้อยก็คือเสียงที่เราเข้าไปเซตเมื่อกี้นั่นเอง นะครับ ผมจะขออนุญาตลองเสียงดูเรื่อยๆแล้วกัน เพราะมันมีหลากหลาย ก็เดี๋ยวลองดูให้มันหลากหลายเลยแล้วกันนะครับผม ครับเพื่อนๆครับเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับผมลองเล่นตัวนี้นะครับ เป็นFire นะครับ Lead เป็นเสียงแตกนะครับทีเนี้ยเมื่อสักครู่นี้ผมเล่นปุ๊บแล้วผมกดตัวนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น Overdrive เป็นการ boost และมี delay ด้วยอันนี้ก็สะดวกสบายในเวลาเพื่อนๆเล่นแล้ว อยากจะโซโล่นะครับก็เราก็สามารถโซโล่แล้วมีเสียง delay เสียง reverb อะไรขึ้นมาได้เลยนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้ลองทดสอบเสียงนะครับได้ทำความรู้จักกับเจ้า Boss GT-1 กันไปแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเพิ่งเริ่มเล่น multi นะครับหรือว่าคนที่เล่นอยู่แล้วและต้องการใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้เห็นตัวเล็กๆนี้ค่อนข้างที่จะทำงานได้หลากหลายนะครับตัวนี้เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับนักดนตรีด้วยนะที่อยากเล่น ไม่ต้องพกแผงใหญ่ๆไปก็มีตัวนี้ใช้งานได้นะครับเล่นงานกลางคืนงานอะไรเนี่ยก็คือถือว่าสะดวกเลยแล้วก็ปรับแต่งได้ง่าย และที่สำคัญจุดเด่นของมันที่ผมบอกจริงๆเลยคือเสียงนะครับเรื่องเสียงเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยี่ยมเลยเพราะว่ามันก็มาจากเจ้าพี่ใหญ่ของมันก็คือเจ้าตัว GT100 นะครับเลนส์เสียงอะไรพวกนี้ ออกมาได้เต็มเลยนะครับแล้วก็การปรับค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับการปรับที่ค่อนข้างที่จะละเอียดมากขึ้น นะครับ ก็ตัวนี้ก็อยากจะฝากไว้ให้เพื่อนๆนะครับได้มาลองกันแล้วก็มาจัดกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับผมนะครับจีโน่นะครับก็ต้อง กล่าวคำลากับเพื่อนๆนะครับพร้อมกับเจ้า Boss GT-1 ตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.